ย้อนกลับไปเมื่อเกือบ 400 ล้านปีก่อน โลกของพวกเราเคยถูกครอบครองโดยแมลงขนาดยักษ์ ลองนึกภาพแมลงปอขนาดเท่าเหยี่ยว และกิ้งกือที่ยาวเกือบ 3 เมตรที่เดินอยู่บนโลกใบนี้ดูสิครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วทำไมถึงตัวใหญ่กว่าแมลงปัจจุบันได้ขนาดนั้น เราไปหาคำตอบกันครับ แมลงมีอยู่บนโลกตั้งแต่ก่อนยุคไดโนเสาร์และยุคที่รุ่งเรืองที่สุดของพวกมัน คือยุคคาร์บอนิเฟอรัส หรือราว 359 ถึง 299 ล้านปีก่อน ในตอนนั้นโลกของเรายังมีป่าพรุขนาดมหึมา และที่สำคัญออกซิเจนในอากาศยังสูงถึง 35% ซึ่งมากกว่าปัจจุบันถึงเกือบ 2 เท่า จึงทำให้แมลงสามารถเติบโตได้ใหญ่มหึมา แบบที่เราแทบจะไม่อยากเชื่อเลยล่ะครับ โดยเหล่าตัวตึงของยุคนั้นได้แก่เมกาโนรามอนยี แมลงปอยักษ์นักล่าที่มีปีกกว้างถึง 70 เซนติเมตร คอยบินฉวัดเฉวียนจับเหยื่อในอากาศ มาโซไทรอส แมลงที่มีปีกกว้างกว่า 56 เซนติเมตร พร้อมปากแหลมสำหรับเจาะเนื้อเยื่อพืช อาโทรพลูเอล่าอามาตา กิ้งกือยักษ์ที่ยาวได้ถึง 2.5 เมตร แต่ถึงมันจะดูน่ากลัว แต่เชื่อกันว่ามันเป็นสัตว์กินพืช พาวโมโนสกอเปียสเคิร์กโทเนนซิส แมงป่องยักษ์นักล่าเหยื่อขนาดเล็กบนพื้นป่าที่อาจยาวได้ถึง 70 เซนติเมตร แต่ยุคทองของแมลงยักษ์ก็ต้องจบลงเมื่อ 305 ล้านปีก่อน เมื่อระดับออกซิเจนเริ่มลดลง อุณหภูมิโลกลดลงอย่างมาก ป่าพรุถูกทำลาย และระบบนิเวศก็เปลี่ยนไป ทำให้แมลงขนาดใหญ่เหล่านี้ค่อยๆสูญพันธุ์ไปจากโลก แม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นแมลงขนาดมหึมาแบบในอดีตแล้ว แต่ลูกหลานเหลนของพวกมันก็ยังคงครอบครองโลกใบนี้มากที่สุดอยู่ดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวน่าทึ่งแบบนี้ในตอนต่อๆไปด้วยนะครับ